สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Crazy วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายนิสสัน นั่นก็คือ Nissan Navara 2025 รุ่นนี้ถือเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญที่ผสมผสานความทันสมัย เทคโนโลยีและสมรรถนะไว้อย่างลงตัว Navara 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ LED ที่ดีไซน์ล้ำสมัยไฟ daylight แบบเส้นโค้งให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูดุดัน บ่งบอกถึงความแกร่งที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง เมื่อมองด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ต่อเนื่องจากหน้ารถไปจนถึงท้ายรถ ขอบซุ้มล้อมีการเพิ่มความหนาทำให้ดูบึกบึนขึ้นพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยบ่งบอกถึงความทันสมัยและใส่ใจในรายละเอียด ด้านท้ายรถมีการปรับไฟท้ายใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น พร้อมกันชนท้ายที่ออกแบบให้รองรับการใช้งานหนักได้ดีกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารของ Navara 2025 มีการยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีอย่างชัดเจน คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่หมดใช้วัสดุคุณภาพ สูงหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกและไม่น่าเบื่อ เบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีระบบระบายอากาศในบางรุ่น และสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับการเดินทางทั้งแบบครอบครัวและเชิงพาณิชย์ เทคโนโลยีที่น่าสนใจในรุ่นนี้คือระบบ Nissan Intelligent Mobility ที่ให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา ในด้านของขุมพลัง Navara 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองดีเยี่ยม โดยเฉพาะในการลากจูงหรือใช้งานหนัก เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและรวดเร็วมากขึ้น ระบบช่วงล่างด้านหลังแบบ five-link coil spring ที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นก่อนยังคงถูกพัฒนาให้ดีขึ้นในรุ่นนี้ ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่แต่ยังคงความแข็งแกร่งในการบรรทุก โดยเฉพาะในสภาพถนนที่ไม่เรียบหรือเส้นทางแบบออฟโรด ในประเทศไทย Navara 2025 ถูกวางตำแหน่งให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้งานในเมืองและต่างจังหวัด ด้วยความทนทานบำรุงรักษาง่ายและประหยัดน้ำมันรวมถึงบริการหลังการขายจากนิสสันที่ครอบคลุมทั่วประเทศ สำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีจัดเต็มสมรรถนะดีเยี่ยม และยังใช้งานได้หลากหลายทั้งในชีวิตประจำวันและธุรกิจ Nissan Navara 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Crazy เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพร้อมซับภาษาอังกฤษ หรือต้องการตัดให้เหมาะกับวิดีโอความยาวสั้นลงก็แจ้งได้เลยครับ